โดนสตีฟ ทำอะไรไม่รู้แล้วหมูก็เป็นแบทแมนแล้วไปแก้แค้น โอเคเราไปดูกันต่อไปตอนที่2ครับจะเกี่ยวกับ The Village Attack หมู่บ้านโดนโจมตีเหรอ อู้ Enderman นะ ซอมบี้แต่ไม่เห็น Villager เลยอะอยู่ข้างในอยู่เหรอ ใช่ อันนี้ปลุกทุกคนใช่ไหม เฮ้ยแต่จริงๆนะการกดไอ้ระฆังนี่คือเหมือนแจ้งเตือนว่า Pillager กำลังบุกนะ เอาไม่มีใครตื่น อ๋อตื่นแล้ว <laughs> What อะไรวะเนี่ย อ๋อก็คือ ชาวบ้านแต่ละคนก็มีตำแหน่งหน้าที่นะ เฮ้ย น่าสนใจว่ะแล้วใครจะบุก villager อะสตีฟเหรอ คือสตีฟเป็นดูเหมือนคนร้ายเลยในการ์ตูนนี้ อันนี้คือสอนปลูกผักแน่เลย ใช่ โอ้ไม่นะ เขาไม่ทำกันอย่างนั้นสิ โอเค ตอนดึกแล้วครับ ต้องรีบเข้านอนเพราะว่าซอมบี้ตอนดึกมันเกิดนะ ซึ่งมันอันตรายมาก นอนนอนเฮ้ยเฮ้ยทุกคนสังเกตอะไรไหมเขากระโดดที่เตียงอ่ะคือวิลเลจเจอร์ตัวเล็กๆในเกมอ่ะเขาจะชอบกระโดดที่เตียงครับไม่รู้เป็นไร ถือว่ารายละเอียดดีนะ นอน เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เด็กหาย ซอมบี้กำลังบุก ไม่มันจะพังแล้วพังไปแล้ว ไม่นะ โอ้ไม่นะ กลายเป็นซอมบี้ หนีเร็ว เดี๋ยวมันแพร่เชื้อ ทำไม creeper มาโจมตี creeper ไม่โจมตี villager นะ ใช่ยกเว้นซอมบี้ Oh my god ดูแล้วเศร้าเหลือเกิน ฮะ <laughs> แล้ว ซอมไม่ใช่ วิลเลเจอร์ตัวเล็กหายไปไหนอ่ะ อ๋อ นี่ไงหลบอยู่ เอ้า ตายแล้วเหรอ เอาตายจริง คือตอนนี้กลายเป็นหมู่บ้านร้างแล้วครับ ไม่มี ยังมีอยู่ตัวหนึ่ง นี่ไงคนที่สอน เด็กอะ ห้องสมุดครับ ดูเหมือนจะเป็นสตรองโฮหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ก็คือหมู่บ้าน
หมอเลวหมอเลเวล1หมอชื่อดังเลเวล10หมอแม่มดเลเวล35หมออสูรเลเวล60รากสดเลเวล80เราจะอัปเกรดหมอยังไงดีต่อไปอยากจะบอกทุกคนว่าไปล่าหมูป่าที่ทางตะวัน
นี่แหละ แต่สตีฟมา ใช่ไหม ตุง คือถ้าเราเป็นผู้เล่นเราก็จะทำแบบนี้กันแหละ คือ villager คือดูเศร้ามากเลยนะทุกคน โย่ villager ขุดปุ๊บอาชีพหายเลย ใช่มันเป็นแบบนี้ เฮ้ยจะทำอะไรอ่ะ อ๋อ จะรักษา เนื้อเรื่องนี้คือเป็นคนดีนะ ไม่เหมือนอันที่แล้ว Oh my god นี่ไงจะกลับมาเป็นปกติแล้ว แล้วมีสตีฟดูแล เฮ้ย ทำอะไรอะ อ๋อ เหมือนแบบทำตามสตีฟใช่ไหม แล้วก็ ใช่ เขาต้องการทอง1อัน แล้วก็น้ำยา weakness นะครับทุกคน โห villager ตัวนี้ โคตรตึง villager มันไม่มีแบบนี้นี่ในเกม โอเค ไปนรกด้วย ไปหา blaze ด้วยเพื่อทำน้ำยานะ มันเป็นส่วนผสมหนึ่งของ weakness อ่าฮะ ใช่ villager นี่เป็นทุกอย่างจริงๆ Golden Apple ใช่ อันนี้แหละ อันนี้อันนึง คือ villager ตัวนี้คือเป็นพระเอกเลยของหมู่บ้านนะ น่าจะต้องเป็นโคโนฮะของหมู่บ้านนี้แล้วแหละ โฮคาเงะสิ ซอมบี้มาแล้ว เฮ้ย ดูเหมือนไม่กลัวเลย